ตับกูค้อน อีห่าเอ้ยพวกตับกูเลยสิขาดจะมานั่งแห้ง
แม่ แม่
ขาขาขา
พวกตามแต่ว่าขาดแต่พวกนุ่มจนสิหลุด
เฮ้ยคนแม่มันหยังมาคือจิโปมเดียวบัดนี้ จิโปมไหลปีกแม่
แม่จ๋า
จ้าจ้าเจ้า
เมื่อนี้หนูมีข่าวดีจะมาบอก
ข้าวดีหยังลูก
คอยหิวเขา
อีห่ามเอ้ยมึงจะกินโอ้ตาย อีห่านี่จะมานั่งบ่มันพระประดับใครตั้งไว้โรด เห็นหน้าแม่บ่ได้สองควมหนูหิวข้าวกับหนูขอเงินแน่ ความอื่นมึงบอกว่าเป็นจี
บอกความหมายกันเลยแม่จ๋า
จ้าจ้าจ้า
คอยอยากได้ผัว
อีห่าเอ้ยอยากได้ผัวนี่ไหมพอดีละเอาก็พอมึงซักกุศโลถิ่มอยู่
โอ้ ย เอาตั้งไหนพ่อกับลูกกันไหม
ว่าแต่หมามันก็ยังบ่เรียก
อันนั้นหมาอันนี้คนไหนแม่
กูสร้างพอมึงแห้ง
สร้างเห็นยัง
แต่พัดออกรถขั้นใหม่ให้ขี่รถเอาบ้านหาอ้างกูอ้างคนมาเขาบ้านเขาเงี้ยจักเชียงานแต่งลูกสาวกับบ่มาปรึกษาบ่มาซอยแม่
เอา ให้บอกจะซื้อให้เราสนะ
โอ้ยกูก็ได้ตัวนี่แหละว่าอยากมีรถน้ำบ้านน้ำเมียเขากูก็เลยซื้อให้ โอ้ บอกปอบมึงเอ้ย พูดนะ มาแล้วพูดนะ โอ้มาลักมาลักปอกหมอนกูไปส่งอะบักห้านี่ เฮ้ย มาจีบักไงว่าเป็นไอ้บัก บักเด่นว่ามัน
ปุกปุย อุ้มพอเตะปากแมงด้วย
โอ้มันคือเก่งแต่ละเหรอ
แม่แม่คอยถามเนี่ย
ไม่หยัง
จุเจ้ากันท่าใด
โอ้ยยี่ห้อ จักบาทยี่ห้าเว้ย ถามไม่ได้กูอยากอายคน
คอยอยากหูจักเนาะ
ตัวใส่ด่ากันคือไก่นี่
บุ๋ย ตัวใส่ดากันคือไก่ไก่ลูกแต่ว่าสองคน แม่คอยถามอีกแน่บัดนี้
หยังอีก
จุเจ้าจังไหนจังใดกัน
โอ้ยกูใส่เบ็ดกบได้ที่แรกกูก็ว่าสิอ้อมกินนั่นละ กูสั่งเบิ่งไปมาคนต้นนี่เขาจะปล่อยถิ่มกระยานเบ็ดเขากูเลย เอาเฮ็ดผัวที่ซื้อนี่ล่ะ
แม่นบ่นอบัดยามกูไปจีบสาวโยโกะนะเป็นหยังคือให้อยู่น้ำกูสามหมื่นอีเฒ่า
ป้าโถมันก็ว่ากูปานันขั้นผัวกูสินวลหัวมันก็ได้บักฮานี่แม่
ปุกปุยเอาพ่อได้ลูก
โอ้หมองเพิงมึงมีเนาะ
เฮ้ย ตัวก็จะสู้กูหลายกูเห็นญาติพี่หลอกอยู่
เพียกระโดดไม่ได้ใส่เนาะบัดนี้
เอาสอยสอยพี่น้องฟังสอยคนตาบอดคนตาดี เบิดปีบ่เห็นจักเทีย
ว่าเมื่อเขาจะเขาตาบอด
สมพื้นโลดจากตาบอดหลาย เป็นแม่ค้าสนอกพี่น้องแล้วขายเกี๊ยวขายขวนเมื่อวานนี่ไปตลาดเลยลงทุนสองบาทซื้อขวนซื้อเกี๊ยวมาขายโอ้ยอีลา
จ้า
ว่างน้องว่างนุ่งสักก่อนแล้วก็มาซื้อเกี๊ยวซื้อขวดน้ำย่ายจากด้ามเน่
น้องนุ่งอยุ่ใส
มึงอุ้มยุ่นเด้
โอ้ยพอข่อยตัวนี้ เจ้ากระสร้างเบ้าเนาะ อุ้ย
พ่อแม่มาจากยังมาพูดหน่อยแต่ฮะนี่ พ่อซ้ำนี่แม่สิซ้ำไหนบัดนี้
กูนั่งเบงอย่างอยู่นี่มันเป็นอย่าง
อู้ <laughs> โอ้ยหมู่ครอบครัวบ่สม่ำเสมอ หมู่ครอบครัวบ่อยู่ติธรรม พ่อทอดดักแด้นี่แม่ทออึ้งอย่างนี่ลูกตัวผู้กระดึงนี่ เฮ้ย
นี่
อ่อนซ่อนชีวิตสู่ให้
เอ
โตซ้ำนี่นะซ้ำไหนบักปอบผิดกระได
อ เอามึงมายากแม่มันอย่างน้ำเฮียนอื่นเช่นเดียวอยู่สามรอบไม่ต้องตัวนี้ ตายบ่ไม่เคยได้ผัวเขาบ้างพุ่นน่ะ เอายาเบาหวานให้กระตุ้มหูอีปอบมึง แผงยาเต็มหูอยู่แต่ยาเบาหวานไอ้ลงไป ไปหยังมาหยัง
ขายเกี้ยวขายขวนมามือตาเบิ้งตี
ขายตายหยังเกี่ยวขวนย่ำนี่
เอา
เขาเกี่ยวเขาแล้วหรอกขวนเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาก็มาซับ กันได้เลยล่ะ
นี่ทับหัวจะขวางกันเป็นหยัง
ว้ายสับหัวจะไหนกันสับหัวพวกขาทางหนังอีห้าหรอกไม่เพียงนั่นน่ะ
เอาดิโรดภาษาขวดไม่ผู้ใดซื้อหรอกทุกมือเขาใส่เต่าแกลแลแลเขาภาษาฟื้นหรอก
เออใส่ต่อแก๊สถังหนึ่งหาร้อยผุนเด้อค่ะเด้อ
ถ้าได้กระสร้างคนรวยเห็นอย่างบ่ด่าเกียรตินอกจากขี่ไส้ซี่แยก
แมน คนรวยอะผัวเด็กน้อย คือยากสุดกันเด้ สอนซ่อนชีวิตสู้แต่เนาะ
ตายนี่อีปอบเว้ย
บ่ซื้อกับบ่เงินเด้ออีนี่ขายของมาหาปีเบิดหน้าหาทงพุ่นเด้อบ่ได้เงินคนบ่บ่ดีเด้อ
ไปขายยัดทงโลด
ว้ายนางอยู่ไหนมันคือผัวกูแท้
ไม่อย่างละมาอยู่
นี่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 
โอ้ตดขวนเลยห่วยมากนี่ เมามาจะใส่บักขอด
เออดีครับแม่
ตายเลยแม่บ่เมาผมไม่เห็นหน้าเนาะมึงนี่เนาะ เมามาเทียนผู้ใด
มา มาถึงเฮือนเจ้าบ่าว
แล้วมาตายที่เมาเราค่อยมาบอกปวบ
เอาอีแมนบอกว่าบักลาบักคำไปซอยงานยายอ้วนแหน่เพิ่นว่า ผมก็เลยมา ซอยงานเพิ่นแล้วขากลับเอาเหนียวน้ำเพิ่นมาออมในเด้อจักตอนเพิ่นว่า
เมามาอย่างนี้พวกขอนี่ออมจักตอนใส่บะตองกูจะห่อให้
โอ้ยเตรียมมานำอยู่
จักตอนแม่งตีมันสองขาหนามันตัวหนา
ตอนไง
จะไปแม่มันตาแข่งขายที
ตอนไงเนาะ
ซองขาวดิ
ว่ามี
มันจะซองขาวกับมี วันเราขาวเพิ่นว่าสแต็กดอกสามแดกเบียร์พุ่น
เอา
ภาษางานลูกสาวกุ้งว่ากูลงทุนขางัวขาคุ้ยไปนั่นตีแต่กลัวผัวกูกับเพิ่นปลาทูสามเข่งนึงเด้อ
เอา แม่ เจ้าสิได้อีหยังเลี้ยงแขกเลี้ยงไทยมันน่ะ
ลาบเผา ตายนะแม่บอกผู้ให้
เว่าเป็นตะกูขี่เขียวแต่ว่าเนี่ย แม่หมอเซียวสหายเพี้ยน
อืม
เขาไปเฮี้ยนเจ้าบ่าวคือเขาไป
เฮ้ย
อย่าไปใครได้มาเดี๋ยวกลางโต๊ะกลางเต้นซอยกูก่อน แล้วแล้วกูจะต้มบักหลอดสู้กิน
บักหลอดบักหลอดไก่เจ้าที่ไม่ไง
หัวกูนี่ ไปอีนี่ไปเอาพักหัวลงมามาจากนั้นเจ้าบ่าวก็มาแล้วเอาน้องมานำ
มาแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว
เนี่ย
โอ้ยอีเจ๊กเล่นยิ้วเอ้ย ว่าแม่ไม่เป็น ว่าแม่มันเป็นผัวกับแม่มันหรอกจิเขาสิมาแต่งงานลูกสาว
แต่เราลูกเฮ็ดผัวอยู่เอ้าเท่าดอง
จ๋า
ไม่ใช่เหลืองคือกล้วยตันตีบแต่มัน <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เราเป็นธิดาเขื่อนลำเปล่าเก่าและหวายงามลูกเคย
สวัสดีลูกเข ย
แน่ใช้ลูกไผ่คอยบัด
เอาอีหลาออกมาจะว่ามาแล้ว
มาลาย่างเร็ว
บุย อย่าว่าอีสร้างน้ำนี่ทอ ปาด ใครนี่เป็นลูกไผ่คอยสิบ่ผ้ามันเห็ดหยังเสี่ยวแผ่นซีดีติดท้ายแล้วผ้าไปขายอ้อยอยู่กรุงเทพเดี๋ยวก็สิรวยเขาว่า
ว่าเนี่ย
ตายบ่
อีหนัง
คอยบ่แม่นเจ้าสาว
ใช้สนะเจ้าสาว
ผู้เด้คอยเป็นเอื้อยมัน
โอ้ยลูกไผ่คอยมาคือแม่นางสิริพร แม่นางหวัดดีจ้า
เอาเอาแม่แม่แม่ แม่ จะเรียนเส้นผู้ใดไม่อีกบ่เลย
เอา บักแพ้บักพี่ปอบมันจะเด่นลาดหลาย
ไม่หยัง ลาดหยัง
มุกูบ่ท่านเอิ้นก็ออกมาหรอกหมอพาม
ห่วยหูจักความออกว่าตัวถามก็เดินให้จะแตก
บักหาเอิ้นเล่นตามสกิดเล่มซ่อมไว้เห็นแหม
ซ้อมไฟว่าโดนปานนี้ดอก
เพื่อนหาหมอพามเจ้าของเขาออกมาเจ้าละอันนี้ออกมาก่อนหมู่มานี่แหม
จะยืน จะยืนย้ำไหนย้ำเขาเก็บพันจะยืนออกมา
บักหาส่วนลวดเด้อ ฟ้าน้ำเมียมตี
บ่เอิ้นจากเที่ยไว้ทั้งศูนย์อยู่
ฟ้าน้ำพี่ต่อยตี เอาก็สั่นสู้ขวัญ
อย่าเว้าเรื่องเมีย เนี่ย ผู้หญิงทางซ้ายผู้ชายทางขวาเอาใหญ่ขวา
มาแม่เฒ่า
มาใหญ่ดูปันมองเซิ่งกันเถอะ
ไปเลยเราอีหาหนักดากอยู่นี่แหละ
เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวพนมมือขึ้นพอสิพาวา
โอ้ยพอแมงอย่างน้ออยู่นี่มันตัวกูหมู่
บักปอบเอ้ยเขาสมมุติบักขี้เรา
เออ
ต่อพระพามยาไปซ่ามัน
ฮัดสีสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดี
ไปบอกแม่มีอีสีบอมญาติกูเจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ย ห้ามสูตรขวัญเขาได้ไหม
อ๋อ
วันทิถีอมุตตะโศกโจกใบนี้เป็นโจกไม้จันขันใบนี้เป็นขันใบไผ่ไข่หน่วยนี้เป็นไข่ไก่ย่องตองหยิบสวยเป็นตองกล้วยตีบมือนี้เขาลักหนีบยางสำคัญมือนี้เป็นมือวันอันสางก็มือป่าคอสิมุนหูว้าวขวยปู่สิมีงูมาซุ่มไม่ในเด้อสายยุ่มสิได้ฮัดข้าวหลามหนัง
โอ้ย
แม่แม่
ไม่อย่าง
ข้าวหลามหนังคืออีหยัง
โอ้ยหามเอ้ยเฒ่าพอตายบูจะ
บักปอบก็ได้อีหานก็สอดโทษทีโทษทีว่าจริงพอเต็งพอเอาแม่มาเต็งพอ
โอ้ยเนาะ
อีห่าเอ้ยจะเป็นผัวกูแปลกเนาะนี่ จะเห็นเต็งพอ เอาพระพามต่อ
มือสิได้นอนข้างดังคือคนป่วย
ผู้ปุ๋ยคนป่วยขั้นจังไหนลูก
โอ้ย โอ้ โอ้
เป็นตาตายแต่